4 วิธี Copy คนมั่นใจค่ะ วันนี้เราอยากเป็นคนมั่นใจใช่ไหมคนมั่นใจต้องมีอะไรบ้าง ถ้าคุณเห็นคนคนหนึ่งที่เขามั่นใจคุณ Copy ได้เลยนะคะหนึ่งเลย จินตนาการค่ะ วันนี้เราเห็นคนคนนั้นเน่ะเขามั่นใจอ่ะคุณคิดว่าเขาจินตนาการแบบไหน คุณสามารถทำได้เพราะสมองของเราแบ่งเป็นสองซีก ซีกซ้ายกับซีกขวา ซีกขวาคือซีกของจินตนาการ คนที่สำเร็จทุกคนเขาจินตนาการจบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เริ่มลงมือทำจากจุดจบค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้อง copy การจินตนาการของเขา ลองไปศึกษาเขาดูว่าเขามีความคิดยังไงเขามีความคิดเห็นยังไง ก่อความสำเร็จของเขานะคะ นั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองค่ะ การพูด คำพูดลักษณะท่าทางการพูดของเขา วันนี้ถ้าคุณเป็นคนไม่มั่นใจ แล้วคุณออกมาพูดปุ๊บ คุณมีคำว่า ก็วันนี้เป็นการมาพูดครั้งแรกนะคะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย นี่คือคำพูดของคนไม่มั่นใจค่ะ อย่าได้นำมาใช้เด็ดขาด เพราะว่าคนที่มองเราครั้งแรกเขาอยากจะเห็นความมั่นใจ และเราก็อยากจะส่งต่อความมั่นใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นห้ามพูดคำว่าก็ ค่ะ หรือคำว่าเออ เด็ดขาดค่ะ สามนะคะ คือบุคลิก คุณลองไปสังเกตคนที่เขามีความมั่นใจ คนที่เขาสำเร็จ เพราะทุกคนที่ประสบความสำเร็จจะมีความมั่นใจค่ะ บุคลิกเขาเป็นยังไง การแต่งตัว เสื้อผ้าหน้าผม ลักษณะการเดิน การยืน การนั่งของเขา คุณ copy เขาได้หมดเลย แล้วเอามาลงมือทำเพราะเมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำมันจะเป็นของคุณค่ะ แล้วข้อที่ 4 คืออะไรรู้ไหมคะ คือการสวมการเป็น เมื่อคุณเห็น คนที่คุณอยากจะให้เป็น ไอดอลของคุณ คุณอยากจะเป็นคนมั่นใจแบบไหน คุณจงสวมการเป็นแบบนั้นค่ะ การสวมการเป็นคือ acting ให้เหมือนคนมั่นใจ เวลาเดินน่ะเดินยังไง ถ้าคุณเป็นคนเดินไหล่ห่อ ถ้าคุณเป็นคนนั่งห่อไหล่ ให้คุณ acting ว่าคุณต้องนั่งตรงๆ เดินตัวตรง acting ให้เหมือน และคิดว่าคนที่มั่นใจเนี่ยเขาเดินแบบไหนอะ คนมั่นใจเดินแบบไหน คุณให้เดินแบบนั้น คนมั่นใจเป็นแบบไหน ให้คุณ act แบบนั้นค่ะ act จนเป็นตัวเอง เพราะว่าสมองจะรับลงมาเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่เรา act เป็นคนมั่นใจ เซลล์สมองฝั่งนั้นจะโตขึ้นโตขึ้น และคุณจะเป็นคนมั่นใจ จริงๆค่ะ ครูซัมเมอร์สอนมือใหม่ออกกล้องให้มั่นใจ